ของไปทิ้งก่อนพี่น้อง ลูกๆถือช่วยคนละถุง แม่ต่ายเอากล่องกระดาษไปทิ้งกับถังขยะ
Man får inte slänga ansiktet eller på bilen.
Nej, får man inte.
Annars så blir det jätteont
Mm.
på dem.
Mm.
För då, om, Levin, om du kastar dem, då blir de ledsen. Då gör det på din här. Levin, om du kastar
พาลูกมาเดินออกกำลังกายจ้ะ
blir de ledsen.
วันนี้เดินเอาจ้ะ
Låt dem vara väl.
อืม
Mm. Det finns inget ljus här. Där!
อืม
Det får lov. Det får lov. Får lov.
นี่นะ เขาเรียกหยังก่อนพี่น้อง ยายคนน่ะสวีเดนนี่ล่ะ <coughs> เพิ่นแต่เดินมานำมันรูลอดอยู่เนาะจ้ะ เป็นรถสี่ล้อเนาะพี่น้อง ที่แบบเดินเอานะ เพิ่นถามหนูว่า เธอ เธอทำงานดอกมาหมาบอกว่าซั่น ดอกมาหมาก็คือจั่งเป็นว่า อ่า เลี้ยงเด็กน้อยอนุบาลอยู่เรือนหยังจั่งซี้นะ <laughs> หนูบอกว่าบ่ เธอคือใส่เสื้อคือกันกับอันเด็กน้อยแทนสองคนนี่ หนูก็เลยบอกว่า หนูเป็นแม่เขา <laughs> แล้วมันก็จะได้อัน เขาเรียกว่าหยังเกาะ อันแสงสะท้อนยามเดินว่ามันมืดจั่งซี้นะ แม่นอยู่นั่นล่ะ ฉันกำลังจะบอกว่า อันคืออันรู้จัก อันรู้จักความใส่เสื้อให้ ให้เด็กน้อยแท้ แบบว่า อันรู้จักวินอกวินัยแท้
Här är Pippi Långstrump, pappa dig pappa.
<laughs> รู้จักความปลอดภัยแท้ว่าซั้น หนูว่า เอ้า <laughs> หนูก็เลยบอกว่าคนเราต้องมีความรับผิดชอบ <laughs> แล้วเราเป็นผู้ใหญ่แล้วสิเฮ็ดจั่งใด เราก็ต้องทำหน้าที่ เอ่อ ในการผู้ปกครองเด็กพร้อมแล้วโตเราพร้อม หนูว่าจั่งซี้ นั่นล่ะเพิ่นถามเพิ่นพวกหนู เพิ่นนึกว่าหนู เออ อัน อัน ทำงานเลี้ยงเด็กน้อย <laughs> พาเด็กน้อยย่างเล่น หนูก็เลย หนูก็เลยเว้าให้เพิ่นฟัง <laughs> นั่นล่ะจ้ะพี่น้องค่ะ Nu är det mörkt. โอ้ลีน่านั่งสวยจังเลยลูก
Ja.
Ja, vad fin นะ สวัสดีเด้อค่ะ
Det kan.
เดี๋ยวจะเอาขนมให้ลูก Vilken färg vill du ha Nina?
Jag, jag vill ha um, den här.
Den här. Får ta den då. Blå.
Svadika.
สวัสดีครับแมวิน
Svadkapp. Jag vill ta den där gula.
เอาเราต้องเอากรรไกรมาเปิดบ่ลูก มันแน่นไหมพี่น้องข้างล่างเดี๋ยวไปเอากรรไกรก่อน
Jag kan jag väl. Jag kan göra två.
นั่งไกลเกินไปหรือเปล่าสอง Nej, försiktigt mamma ska hämta sax.
Evelina, kan du hjälpa mig?
Mm. Vi kan ขยับไปด้านนู้นนิดนึงลูก Kan du flytta lite ditลูก Här då. Så.
Ja.
Mm.
Jag gillar så. Tack så mycket.
Varsågod.
Det är nästan som Frusios.
Ja, det är Sufrusius kanske. Pim Pim det här kanske.
Den där här är Pimpi.
แม่ตายเอาของไปทิ้งเนาะจ้ะแล้วก็เอ่อได้อันนี้มาพี่น้อง อันนี้ได้กระเป๋า ได้กระเป๋า <laughs> อันนี้จะให้ลีนาดอกพี่น้องค่ะเนี่ยไว้ให้นางใส่เมคอัพ เอาของไปทิ้งแล้วก็จะมีเอ่อคนเอาเอ่อเขาเรียกหยังของคือจั่งแบบอันชำร่วยจั่งซี้เนาะจ้ะไปทิ้งมันจะมีเอ่ออีกโซนหนึ่งมันจะแบ่งแยกเอ่อทิ้งเนาะจ้ะห้องนั้นก็จะมีทิ้งกระดาษทิ้งเอ่อกล่องนมเอ่อทิ้งแก้วแต่จะบ่มีทิ้งขยะเปียกขยะเปียกจะไปทิ้งอีกอีกข้างนอกเนาะจ้ะเพราะมันจะเหม็นเนาะจ้ะแล้วบัดทีนี้อีกกองหนึ่งมันจะมีเป็นแบบว่าเอ่อคนเขาบ่เอาแล้วจั่งซี้น่ะเพื่อเอ่อเอ่อวันอาทิตย์เอ่อประมาณหนึ่งเดือนต่อครั้งเนี่ยเขาจะมาเก็บของเอาไปทิ้งจะมีรถรถมาเก็บไปทิ้งเนาะจ้ะบัดทีนี้แม่ต่ายเห็นแม่ต่ายเลยว่าลูกลูกอยากได้กระเป๋าบ่ลูกก็เลยบอกว่าอยากได้อยู่แม่ต่ายก็เลยเอาให้เนาะจ้ะเนาะ <coughs> เพราะว่าในห้องนั้นก็เป็นห้องที่ทิ้งของเนาะจ้ะแล้วก็จะมีเรือ อันนี้ไว้ให้แม่นวินเล่นเลยพอดีพี่น้อง เป็นเรือไพรอตเนี่ย
Ska, ska vi klicka?
ถ้าไปซื้อมือสองอ่ะพี่น้องแฮงแพงกว่าอันนั้นอันอันมือแรกอีกต่างหาก อันนี้
Ska jag klicka?
หนูก็บ่รู้ว่าแม่ตาลูกอืมแม่ตายเอาผ้าเช็ดแล้วรอบนึงเดี๋ยวหนูจะไปเอาผ้ามาเช็ดอีกพี่น้องค่ะ
Mm, mm, mm. Mm, mm.
ก็ขอบคุณก็ให้คนที่เอาของไปทิ้งนั่นก็ได้บุญ
Vill du smaka?
นะจ๊ะเนาะอันนี้บ่แม่นแต่ทิ้งเสื้อผ้านะแม่มันจะบ่มีในห้องนั้นเด้อจ้ะทิ้ง เสื้อผ้าต้องไปทิ้งอีกตรงนึง
Den där är godare.
ห้องนั้นจะมีแค่ทิ้งของแบบเอ่อคือจั่งแบบของชำร่วยจั่งซี้น่ะของ
Den där är godare. Här är min.
อุปกรณ์จั่งซี้น่ะพี่น้อง
Ja.
สงสัย
Här är vi. Vi kan dela sen, okej? Okej.
ก็ขอให้คนที่เอาของของเล่นเด็กน้อยนี่ได้บุญเนาะจ้ะเนาะ ได้บุญหลายๆแม่ต่ายก็เอาของไปทิ้งเอาอัน เขาเรียกว่าหยังพี่น้องเอากล่องกระดาษเอากล่องนมไปทิ้ง แล้วก็เขาเรียกว่าหยังล่ะ อันที่มันเป็นแบบอันของเฮาบ่ใช้นะมันจะมีแบบว่า หม้องนั้นมันจะมีหม้องแบบสะสมเป็นของชำร่วยนะหนูก็เอาไปทิ้ง นำ
Vi kan dela sen, okej?
สัว Varsågod Nina อันนี้มันบ่มีหูเนาะ แนวสะพาย
Mamma, det finns dörr här också.
สวยดี ค่ะ
Finns det en dörr här också? Och där också.
เหมาะเจาะเลยนี่
Och här är trapporna.
กุ้ง กิ้งกุ้งกิ้ง Varsågod Nina, det här är din det här.
Ja. Elina. Tacksam.
จะไปหา
Elina. Mm.
มันมีไฟไหมพี่น้องอันนี้ มีไฟ เป็นหมองไฟเห็นไหม อันนี้มันเป็นเหมือนคือจังเปิดอันเป็นหีบมันไหมพี่น้องแล้วมันต้องใส่แบต เดี๋ยวหนูจะเบิ่งว่ามัน ใส่ได้บ่ ถึงใส่บ่ได้แม่วินก็เล่นจังซี่ได้เพราะแม่วินชอบเล่นรถเล่นของเล่นจังซี่เนาะจ้ะ แม่ผูกอันนี้ให้อัน เรือใหม่นะแม่เฮ็ดให้ใหม่ลูก
Hmm. Vi kan dela sen, okej?
Ceiling
Vi kan dela sen.
เอาไปตั้งโซ่นี่ก็คงสิดีเนาะแม่วินมันหลายใหญ่มาก พวกหลายก็สิได้เบิ่งว่ามันงามนะลูก ต้องใส่แบต
Jag ska öppna den kist.
อืม
En kista. En skatten.
ท่านผู้ชมเบิ่งมัน อืม อันนี้ลงมาจักหน่อยสอบ แม่ต่ายจะเอาอันนี้ ใส่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันเนี่ยเนาะ ตายเป็นคนมือเบาเลยพี่น้อง อย่างนี้นะ
Jag
อุ้ย <laughs> ขึ้นไปใส่แว่นตาแม่ต้องทันนะนี่ลูก ทันปิดอัน หีบมันก่อน หีบซับ มีหีบซับ ซับสิได้เข้ามาบ่ลูก เอาคือปิดบ่ได้ ปิดทางไหน อย่าฝ่าห้องแม่ละอันนี้ก็ได้ ทำปิดหีบซับก่อนพี่น้อง สอง Gillar du den, Marvin?
Ja.
สุดเท่
Det är nästan som Pippis pappa, pappa skepp.
เลย อ๋อแมวินบอกว่าเหมือนเอ่อ เอ่อเรือของเหมือนในนิทานชื่อว่าพิปปีน่ะพี่น้องเป็นพิปปีพิปปีลงส้วมพ่อของพิปปี
Det är nästan som Bowser's Airship.
อืม อ๋อ หลอดอันนี้มันหลุดออกบ่ลูก อ๋อหลอดข้างนี้มันหลุด แม่แม่เอากาวใส่ให้ อันนี้มันเป็นไฟพี่น้อง โอ้ เป็นสายไฟข้างในเลย เป็นสายไฟ ยังไม่ตายจะ ถึงสายมัน นี่ มาเล่นด้วยกันค่ะ เห็นว่าจะ ได้สองอันนี้ ไม่ตายจะหาสาย
Väskatta, väskatta. Jag har skatten. Nej, nej, nej.
สาย ใส่กระเป๋าให้นาง อันนี้ถุงของแม่ตายเองด้วยจ้ะของถุงเข็มขัด
Men det sista. Här kommer jag.
มีสายอันนี้อยู่ สายของแม่อยู่ อันนี้มันเป็นหนังด้วยจ้ะ เนี่ย หนังแท้
Men Mami, jag tog den, den där,
แต่ แต่มันจะคนละสี
den här galon.
อันนี้มันเป็นเงินพี่น้อง
Den där är min.
โสมันเป็นเงิน อันนี้มันเป็นแบบชุบสีเหลืองอะเนาะ ใส่ได้อยู่พี่น้อง <laughs> ใครจะดีนา แม่เก็บไว้ให้ ส่วนกระเป๋ามันไปใส่ กระเป๋ามัน <laughs> แม่ต่ายเอาให้เพื่อนกับพี่น้องค่ะ อืมอาลีน่า สวยเลย Vill du pröva ta den på dig?
Mm.
แม่อาลีน่า
Mm.
โอ้ อุ้ยพุ่นน่ะ สาวน้อย สาวสาวน้อยค่อยหาขวบแล้วจังจะไป dansskolan ว่าซั่น อืมใจแม่ไปฮับไปส่ง dansskolan พร้อมบัดนี้ เอ้ย ภารกิจ อีหล่าสิเอาหยังใส่ stoppa in därลูก Vad ska du lägga där i din väska? เอาลองใส่กำไลเอากำไลใส่เบิ่งดูนั่น เอาหยังบ่มาติดแขนเพิ่นนั่นก็ได้ ใส่ได้บ่นั่น
Ah, det är Melvin. Det är Melvins.
ใส่ได้บ่นั่น เอาโยนทิ้งของอ้าย
Det är Melvins.
อืมหูเล็บของไผเป็นของไผอันใดบ่แม่นของนางนางบ่จับดึกทิ้งเลย แต่อันนี้ไปอันนี้เด็กน้อยเขาเห็นพร้อมกันเนาะจ้ะเขาเห็นเห็นกระเป๋ากับเห็นเรือพร้อมกันกับแม่ยามแม่ไปทิ้งของสินะอันนี้ก็ซ้ำว่าเฮาเห็นพร้อมกันนะเด็กน้อยก็จะรู้ว่าที่มาที่ไป อ่าปิด ปวนปุ้ย สวยไหมเอเดฟี่นี่นะ
Mm.
<coughs> แม่เจ็บคอเลยไปกินน้ำซ่าแล้วพี่น้อง ปิดได้บ่ล่ะลูก สวยอ่ะ ตามซะดูลูก ปวด ปวด <laughs> Thank you. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.